ทุกคนตอนนี้นุชกำลังจะไปงานโซดีซีที่พระรามเก้าคือชื่อว่างานสยามเนาะทุกคนเนาะก็กำลังจะไปเที่ยวกันนี่นั่งวินไปเลย <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเนาะทุกคนเนาะ โอ้ตรงนี้งานเยอะ โอ้เขาขาย ขายของเยอะเลย ว้าว ทุกคนนุชมาถึงแล้ว อุ้ย ว้าวคนหลายมาก คนเยอะมากแต่ว่าเรา แต่ถ้าเราไป อันนี้ทางเข้า ว้าว ทุกคนตอนนี้นุชอยู่ในในงานแล้วเนาะทุกคนเนาะอยากจะบอกว่าคนหลายแฮง คนหลาย นี่แต่งตัวแบบนี้ โอ้แต่เขาแต่งตัวน่ารักมากอ่ะ ทุกคนตอนนี้เรากะเดินออกไปอีกเนาะเพราะว่าจะไปเข้าโซน วี ไอ พี เพราะว่าตรงนี้คนมันหลาย เดี๋ยวไปเข้าโซน วี ไอ พี กัน ตื่นเต้นมากยังไม่เคยเข้าไปเลย ทุกคนตอนนี้นุกก็อยู่ในงาน สยามเนาะเนาะเพราะว่าถ้าไปแล้วกลัวโดนน้ำ กลัวเปียก คือมาเล่นสงกรานต์แต่กลัวเปียก <laughs> งงมาก อันนี้ก็คือเป็นเครื่องดื่มของเรานั่นเอง บ่เคยเห็นอันเหล้าเป็นสีเขียวนะหรือว่าน้ำเขียววะ <laughs> หรือว่าน้ำเขียววะ อันนี้เขาว่าเหล้าอย่างกับปะฮู้นะทุกคน โหลมาก โหลมาก โอ้ ทุกคน โหลมาก ว้าว ขอเต้นจากปากเด้อเพราะว่าเคยไปเที่ยวแต่หมอลำไม่เคยมางานแบบนี้เลยนะทุกคน ถ่ายไปนู่นเลยนะ สวย สวยมาก ว้าว ลองชิมดูก่อนนะเป็นยังไง <laughs> ยอดอ่ะ มันหวานๆนะ ใส่แก้วนี้เหรอ อะไรคะเขาเปิดให้ กินยังไงไม่รู้อ่ะ กินยังไงไม่รู้อ่ะกินไม่เป็น ไอ้ใส่นิดนึงใช่ไหม หอมมาก หอมมากอ่ะ หอมแอปเปิ้ล ชิมดูก่อนนะชิมดูก่อน เปรี้ยวๆเลยเนาะ อร่อยอ่ะ เอาค่ะโซดาใช่ไหมคะ อ๋อได้ค่ะ เอาใส่อันนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่าเขากินยังไงนะต้องผสมอะไรหรือเปล่าไม่รู้เลย กินไม่เป็นอ่ะ <laughs> กินไม่เป็นอ่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่า มีน้ำเปล่าปะ แต่กินเปล่าๆอร่อยว่ะ โอ้ยอร่อยอ่ะ อร่อย ชิมดู อร่อยครับนิดนึง อร่อยมาก โอ้ทุกคนอันนี้ราคาราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะ ให้เราคอมเมนต์มาดู ห้าพันสอง โอ้ยอร่อยมาก อันนี้คือโซดาใช่ไหม หรือว่ามันอร่อยเท่านี้ ไม่ใช่นี่น้ำส้ม อันนี้มัน อ๋อมันผสมไงมันอร่อย อันนี้โซเวฟ ไม่ใช่โซดามันมันหวานอ่ะ ไม่อันนี้ก็หวาน อร่อยอ่ะ
เป็นไงวันนี้สนุกไหมสนุกไหม
สบายดีทุกคน สนุกมากทุกคนสบายดีเด้อมื้อนี้กลับมาพบกับช่องนุชซี่สาวลาวอีกแล้วเนาะมื้อนี้ทุกคนรู้ว่าว่านุ่นมาเที่ยวไส อันนี้คืองานสยามเอิ้นว่าสยามสงกรานต์ก็คืออยู่ที่พระรามเก้า อาร์ ซี เอ นั่นเองนะทุกคนเนาะก็จะเป็นงานโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากเมื่อกี้ที่นุชถ่ายให้ดูเห็นไหมเป็นยังไงบ้างสวยมากนะทุกคนเนาะแล้วก็อันนี้ที่นุชอยู่อ่ะมันไม่โดนน้ำเลย
รู้ไหมรู้ไหมว่ามันคือโซนอะไร
ไม่รู้แต่ว่าเขาเขา ให้ป้ายแบบนี้มาค่ะ อันนี้คือคือให้ป้ายแบบนี้มา ก็ก็ถึงจะขึ้นมาตรงนี้ได้
อืม
เขาบอกว่าต้องมีป้ายแบบนี้ก็คือเขาเขา
อยากรู้ไหมราคาเท่าไหร่อยากรู้ไหม
เอิ้นว่าวีวี ไอ พี มันบอก ฮะ
อยากรู้ไหมราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะมันหนูไม่รู้หนูไม่เคยมาหนูมาครั้งแรก
<laughs> ไม่บอกดีกว่ามั้ง
ฮะ
<laughs> ไม่บอกดีกว่า
เอา นี่ทุกคนถูกคืองานอลังการยิ่งใหญ่มากดูไฟซะก่อนตอนนี้คือเขาจบงานแล้วเนาะเมื่อกี้เราได้เที่ยวแล้วแบบเต้นเพลงมันมาก คือเป็นครั้งแรกเป็นประสบการณ์ คือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของนุชเลยนุชไม่เคยมาเที่ยวแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ
เคยไหมเคยมาเที่ยวงานแบบนี้ไหม
แล้วก็ บอบ่เคยเลย คืออันนี้ขนาดเป็นงานแรกของนุชเลยเนาะ บ่เคยเลย แล้วก็อันมีมีอันมีคนถามมาว่าอยู่ลาวน่ะมีงานแบบนี้บอมีเป็นงานเป็นงานอ่าเป็นงานที่อยากกับบ่ฮู้แต่ว่ามันมันอันนี้คือมันใหญ่ขนาดเออมันยิ่งใหญ่มากมันมีดีเจระดับโลกมาเปิดอ่ะ
พรุ่งนี้ก็แว้นมอไซค์สาดน้ำ
พรุ่งนี้วันสงกรานต์วันสงกรานต์วันที่เท่าไหร่ อันนี้วันที่สิบเอ็ด
พรุ่งนี้สิบสองสงกรานต์จริง
สิบสองสงกรานต์แล้วเหรอ สงกรานต์วันไหน สองสิบสามสิบสี่สิบห้าใช่ไหมหรือว่าสิบสามก็เดี๋ยวเราจะไปแว้นแบบขี่ตามถนนกันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าวันนี้เราขอมาแบบเที่ยวแบบมาเปิดงานแบบนี้ก่อนเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วนุชก็ไม่เคยขึ้นมาแบบนี้
วันนี้วันแรกด้วยวันนี้เป็นวันแรกด้วย
แล้วก็มาอยู่แบบนี้คือ
grand open เลยวันนี้
ฮะ
grand open วันแรกเลย
ใช่แล้วเป็น
พรุ่งนี้คนน่าจะแน่นกว่านี้
นี่นุ่นเลยละเมาเพราะว่า กินดื่มไปนิดนึงเพราะว่า คือนุ่นไม่เคยมาขึ้นโซนแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า นี่นี่นี่ข้างล่างข้างล่างเนี่ยนุ่นไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เขาบอกว่า หัวละห้าหมื่นเด้อ เออ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่เท่าที่รู้มาก็คือประมาณนี้ แต่ว่าตรงที่นุชอยู่นุชก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะว่ามีอ่าสปอนเซอร์แบบเขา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 ให้นุชมาเนาะก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์เด้อขอบคุณอ่าพี่ผู้ใหญ่ใจดีที่แบบให้นุชมาให้นุชได้มาเที่ยวแบบนี้คือ อยากจะนำเสนอเลยว่างานนี้คนเยอะแน่นแล้วดีเจเปิดเพลงสนุกสนานมาก มันมากทุกคน เออ แล้วก็ อยากแนะนำให้มาจริงๆ งานมีถึงวันที่ สิบสี่ นะคะทุกคนนะ ถ้าผู้ใดจะมาก็เชิญได้เลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เราอยู่ ในโซนเทิงแต่ว่าอยู่โซนล่างก็คือราคา สองพัน ขึ้นไปเนาะ ถ้าผู้ใดอยากจะมาก็สามารถมาซื้อบัตรหน้างานได้หรือว่าติดต่อทางไหนก็ได้นุชก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะก็ไปหาเอาเองแล้วกันคือ สนุกมากจริงๆ สนุกมาก โอเคนุชก็ขอลาไปก่อนเด้อ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ออกกลับบ้านก่อนนี่ เห็นไหมกินจนพุงย้วยเลย <laughs> ทั้งน้ำทั้งเบียร์ทั้งเหล้าทั้งโซดาโอ๊ยนี่อิ่มมาก โอเคเนาะทุกคน โอเค บ๊ายบาย สบายดีเด้อ สบายดี บ๊ายบาย สนุก <laughs> โอเค